ตัวเล็กแค่นี้ตีฉากฉากฉาก
Hearts beat
เอ๊ะ
to the city
เราเดินทางมาจากภูเขาลูกที่หนึ่งจนมาถึงภูเขาที่สูงที่สุด
นี่คือสยามสแควร์ครับ
เราก็ยังมองหาไม่เห็นดอกเหมยหรือว่าต้นยาวิเศษ
ว้าวคนเต็มเลยครับพี่น้องนี่ครับ คนกำลังไหลมาเที่ยววันตรุษจีนเนาะ
ไม่รู้ว่าผู้ใดนั้นเขาซุกซ่อนอยู่ทางด้านไหน
วันนี้เป็นวันตรุษจีนวันสุดท้ายครับ
มีใครเห็นต้นดอกพญาสิงโตสักนิดหรือว่า
ตอนนี้เพิ่นกระโซ่สิงโตครับ
ดอกเหมยที่ตนตามหาอยู่นี้
ว้าวนะครับ
อยู่ณ
โอ้โห
ที่แห่งใด
วันนี้คนเยอะจริงๆครับ ว้าว
น้องๆหนูๆเยาวชนนะครับชมแล้วห้ามลอกเลียนแบบนะครับเออเราเดินข้ามภูผาเดินทางมาตั้งหลายร้อยกิโล
โอ้โห
หลายร้อยลี้ทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อย
วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาติต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวสยามสแควร์ครับ
และต้นยาวิเศษหรือว่า
เยอะจริงๆครับ นี่ครับ
ดอกเหมย
อือหื
อยู่ที่ใดพญาสิงห์ด้วยความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางข้ามภูเขาทั้งเก้าลูก
อ ว้าวพี่น้อง
ก็ขอพักผ่อนกายาหรือพักผ่อน
ด้านพุ้นเป็นเอฟซีปืนใหญ่ครับ เอฟซีปืนใหญ่นะครับ
สักนิด
ขอซูมนะครับ
ให้หายเหนื่อย
นี
จากการตามหาดอกเหมยต้นยาวิเศษ
่ครับ เอฟซี อาร์เซนอลครับ โอ้โห
ที่ฝรั่งลือกันนักหนาว่าทำให้มีพละกำลังที่แข็งแรงเอ๊ะ
สร้างถูกใจซะเหลือเกินครับ โอ้โห
และใครเห็นบ้างล่ะ
เราสาวกปืนใหญ่นะคร
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอัเอ๊ะแล้วผมจะไปได้ยังไงล่ะครับ
บ
วันนี้
ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาตินะพี่น้องนี่ครับ
ขึ้นมาบนภูเขา ลูกที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็จะ
มาเที่ยวยานนี่ครับ
ก็ยังหาไม่เห็น
โอ้โห ย่านนี้ไหลสายไฟพี่น้องนี่ครับ สวยงามมากครับ อือหือนี่ครับ
แต่จะกลิ่นหอมๆของดอกเหมยกลิ่นหอมๆของต้นยาวิเศษแต่หารู้ไหมว่าต้นยาวิเศษจะผลิดอกออกมาอยู่ทางด้านล่าง
ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ มาเบิ่งการโซ่สิงโตครับพี่น้องนี่ครับ
ไปไหนล่ะ
ว้าวนี่ครับ สิงโตครับ
ครับพอกำลังผลิดอกออกไปอยู่ เขาบอกว่าใครที่ติดต้นดอกเหมยหรือให้รางวัล เขาบอกยิ่งให้จะยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรวยเป็นการแตะเอียวให้กับสิงโต นะครับ ให้โชคดีมีสุข ให้มั่งมีสีสุขให้รวยทรัพย์เงินทองกองทวี มั่งมีเงินมั่งมีทองมากมาย พญาสิงห์ก็ขึ้นไปอยู่บนถ้ำ ไปอยู่บนภูผาหรือไปอยู่บนยอดเขา ได้ตะเวนหา ทั้งภูเขาลูกที่หนึ่งที่สองที่สาม จนไปถึงภูเขาที่สูงที่สุดแล้วก็ยังหาดอกเหมยหรือต้นยาวิเศษไม่เจอ เอ๊ะมีใครเห็นบ้าง ว่ามันซุกซ่อนอยู่ที่ใด
พี่น้องเอ้ยผมซุกเจอลายครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นมังกรทองครับ มังกรสีทองนั่นนี่ครับ ซินเจียยูอีซินนี่หัวใช้นะครับพี่น้องมังกรทองครับว้าวนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ งามเด้ครับย่านสยามสแควร์นี่ครับ
พยายามที่แข็งแรง
อือหือนี่ครับ
อายุยืนนับหมื่นปี
ร้านเชสเตอร์กิลครับ โอ้โห
เอ
วันนี้คนเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ
สงสัยยอดยังไม่ได้
มาเที่ยววันตรุษจีนเนาะ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะที่เห็นอยู่นี่เป็นยอดต้นสนหรือเปล่า
อือหือสวยจริงๆครับ
หรือยอดมะม่วง นะเออดอกเหมยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่และดีใจวันนี้พญาสิงห์ได้มาที่สยามสแควร์ Walking Street ปีนี้เป็นปีที่สาม
วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ เบื้องหน้าตาเพื่อนกะ
และปีต่อไปคงได้มีโอกาสพบเจอเจอกันเอ๊ะแต่ตอนนี้ดอกเหมยผมหายไปไหน
ส่วนมากก็เป็นชาวจีนครับ มาเที่ยววันตรุษจีนเนาะ
ใครเห็นดอกเหมยบ้าง ช่วยชี้บอกผมหน่อยครับ
ว้าวพี่น้องนี่ครับ
ว่าดอกเหมยผมอยู่ตรงไหน
งามเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ
ผมอยากจะกินดอกเหมย เพื่อจะให้อายุยืนหนึ่งหมื่นปีแต่มีพละกำลังมีแข็งแรงเอาแล้วเอาวิ่ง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 เอาต่อต่อซ้ายต่อขวาต่อขวาต่อซ้ายเอาบัตเตอรี่บัตเตอรี่โอ้ละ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 
โอ้โห
เอาไป
สุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ยนะครับ
อะไรไปโอ้
ย่านนี้ไร้สายไฟเนาะ
มีดอกดอกไม้มากมาย
ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับเป็นย่านของวัยรุ่นไทยนะครับ
ชมพยาพยา
โอ้โห สวยจริงๆครับ
ลาไม่ออก
พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็จักสิว้าวได้เลยเนาะนี่ครับ สวยงามอีหลีนะครับ หน้ามาเที่ยวส้มนะครับ หน้ามาหาถ่ายรูปนะครับมาเบิ่งชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ อือหือพี่น้องเอ้ยนะครับ ว้าวนี่ครับ วัยรุ่นทั้งนั้นครับ เข้ามาแล้วดูแก่ไปเลยนะพี่น้องบอดัสนี่ครับดูแก่ไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นนุ่มฝรั่งครับ อือหือ มองนี้บอดัสก็ชอบมาเด้อครับ หลังจากที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวสมบัติสมบัติเนาะ แล้วก็มาย่างมองนี้นะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศครับมาเบิ่งแสงสีแน่สักน้อยนะครับ แต่ถ้ามีแม้นสงตุ๊จีนนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็จะมีการแสดงดนตรีเนาะของเด็กนักเรียนไทยของวัยรุ่นไทยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนครับ วันนี้ก็ไม่มีการแสดงนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องด้านนี้ครับ โอ้โห อือหือพี่น้อง มุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ โอ้โห ร้านส้มตำนัวครับ ร้านส้มตำนัว อือหือ น่ามาเที่ยวชมเสียจริงๆครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ว้าว นี่พี่น้องมุมนี้สวยงามมากครับโอ้โหนี่ครับ อือหือ เมื่อไหลสายไฟนี่สร้างสวยงามซะเหลือเกินเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นแท่งไฟเนาะครับ โอ้โหยาวหอดพูนครับ ด้านพุ้นก็คือตึกสยามสเคปครับ ด้านพูนก็คือ เอ็ม บี เค ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปชมวิวเด้อครับ อยู่ที่ เอ็ม บี เค นะครับ ก็มีแป้งเจอเนาะพี่น้องว่าเป็นเพอชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาเที่ยวเมืองไทย ชอบมาเที่ยวกรุงเทพมหานครเนาะเพราะว่ามันสวยงามนะครับ แล้วก็ การไปกันมาก็ง่ายนะครับ มีรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ครับ การไปกันมาง่ายก็เลยทำให้ชาวต่างชาติชอบมาเมืองไทยครับชอบมากรุงเทพมหานครครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อนะครับ แสงสียามค่ำคืนนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับ โอ้โหนี่ครับ ชาวต่างชาติมาเที่ยววันตรุษจีนเนาะ วันสุดท้ายครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์เนาะหรือว่าเยาวราชนะครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาติเนาะปะปนกันครับ โอ้โหนี่ครับ มาเที่ยววันตรุษจีนวันสุดท้ายครับ โอ้โห วัยรุ่นทั้งนั้นพี่น้อง เข้ามาตรงนี้บ่าวรัฐแก่ไปเลยครับ แต่วันนี้ก็ถูกใจเนาะมาเจอ เอฟ ซี ปืนใหญ่ครับ เป็นชาวต่างชาติเพิ่นกะเซอร์เซอร์อาร์เซนอลครับ ถือว่าคลิปนี้ถือว่ามาแล้วคุ้มค่าเนาะมาเจอ เอฟ ซี ปืนใหญ่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องย่างไปเที่ยวที่ด้านหน้าห้างสยามพารากอนเด้อว่าสิเป็นเลิศนะครับ ไปเบิ่งว่าวันตรุษจีนวันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ อือหือขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับซับอีหลีนะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพ้นเป็นลิเวอร์พูลครับ โอ้โห ห้างเมืองไทยนี้สวยงามซะเหลือเกินครับ ว้าวนี่ครับ ลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็คือวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้อง วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เด้อครับ ด้านนี้เป็น บี ที เอส สยามครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องภาพยามค่ำคืนนะครับ นี่คือห้างสยามสแควร์วันครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องไปที่ห้างสยามพารากอนนะครับ อ่านว่าสยามพารากอนเด้อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่คือห้างสยามพารากอนครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าวเป็นอุโมงค์มังกรครับยาวไปพูนครับอุโมงค์มังกรเนาะโอ้โหพี่น้องเลยนะครับสับเด้ครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ไหลสายไฟเนาะนี่ครับไหลสายไฟไหลขยะครับอือหือสวยจริงๆว้าวด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับมาถ่ายรูปเนาะ
ลุงไม่มาบอกว่าลุง
ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ว้าว แต่เพลงเสียงดังพี่น้อง เพลงเสียงดังมากครับ ด้านนี้เป็นอุโมงค์ครับ โอ้โหสับเด้ครับ อุโมงค์นี่ครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ อุโมงค์มังกรเนาะ ช่วงตรุษจีนครับ อือหือ
จะไปไหนอ่ะ
ว้าวพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระนะครับก็แค่พาพี่น้องมาย่างส้มภาพบรรยากาศเนาะ ต่อไปต้องขอตัวแล้วครับ ขอตัวกลับบ้านนะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายซินเจียยูอีซินนี้หอดใช้เด้อครับ